ชมรมของปลอมๆ นาคปลอม ทนายปลอม แหกตาประชาชน ลานละครชัดๆ สัตว์สังคมตนหนึ่ง ขึ้นหัวข้อคลิปเอาไว้แบบนี้ พวกสัมภเวสีไร้สาร วันๆเอาแต่นั่งเห่า เหงาแหละดูออก ปากดำยังไม่พอ จิตใจยังดำ ต่ำต้มอีกต่างหาก ความเชื่อในเรื่องของพญานาค หรือนาคราช ปรากฏทั้งในอินเดีย ไทย และทั่วไป ในดินแดนอุษาคเนย์ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนา คือพราหมณ์ ฮินดู และศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องนาคของแต่ละศาสนาเป็นอย่างไร และนาคในความเชื่อของไทย มีที่มาจากไหน นาคตามความเชื่อของพราหมณ์ ฮินดู เป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพ มีพลังอำนาจวิเศษ รูปลักษณะของนาค เป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์กึ่งนาค หรือเป็นลักษณะนาคทั้งหมด นาคอาศัยอยู่ในโลกบาดาล ซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณี ทองคำ และสมบัติทางโลกอื่นๆ นาคมีความเกี่ยวพันกับน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเลสาบ ทะเล หรือแม้แต่บ่อน้ำ และถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบัติ และในตำนานฮินดู นาคซึ่งประทับรอบพระศอของพระศิวะได้มาเป็นเชือกสำหรับการกวนน้ำในเกษียณสมุทร พระวิษณุนั้นดั้งเดิมแล้วมีการสร้างรูปเคารพในรูปลักษณะที่ทรงมีนาคเสสะประทับปกคลุมหรือประทับนอนบนนาคเสสะแต่ปฏิมานวิทยานี้ในเทพองค์อื่นๆก็ปรากฏเช่นกัน อาทิในพระคเนศซึ่งปรากฏนาคในหลายลักษณะทั้งประทับคล้องพระศอของพระคเนศใช้เป็นด้ายศักดิ์สิทธิ์ประทับคล้องพระวรกายของพระคเนศหรือเป็นบัลลังก์ให้พระคเนศประทับส่วนพระศิวะมักปรากฏในรูปเคารพพร้อมนาคในลักษณะคล้ายมาลัยเช่นกัน นาคในศาสนาพุทธปรากฏในรูปของงูขนาดใหญ่บางตนมีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้เชื่อว่านาคอาศัยในบาดาลเช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วนและอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์บางส่วนอาศัยในน้ำเช่นลำธารแม่น้ำทะเลมหาสมุทรและบางส่วนอาศัยบนบกเช่นในถ้ำในความเชื่อของวัฒนธรรมร่วมไทยลาวมีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำและมีความเชื่อว่าในแม่น้ำโขงนั้นมีนาคอาศัยอยู่ตามตำนานสัตว์จำพวกงูแมงป่องตะขาบคางคกมีพิษจากพิษที่นาคได้คายทิ้งไว้ นอกจากนี้ในความเชื่อของไทยได้เชื่อมโยงกับศาสนาพุทธในเรื่องกำเนิดของพญานาคที่มีหลายลักษณะซึ่งตามที่ปรากฏในแนวทางของพระพุทธศาสนามีสี่ลักษณะคือแบบโอปาติกาเกิดแล้วโตทันทีแบบสังเสทชะเกิดจากเหงื่อใครสิ่งหมักหมมแบบชลาพุชะเกิดจากคันและแบบอันทชะเกิดจากฟองไข่และตระกูลนาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทองตระกูลเอราโปตพญานาคตระกูลสีเขียวตระกูลฉัพพยาปุตตาพญานาคตระกูลสีรุ้งตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำตระกูลวิรูปักษ์เป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดท่านวิรูปักโขนาคราชเทพนาคราชคู่พระทัยของท้าวสักกะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และได้ทรงเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันเนื่องจากได้ฟังธรรมจากพระโคดมและทรงบำเพ็ญเพียรเมื่อท้าววิรูปักษ์องค์เดิมสิ้นอายุขัยแล้วท่านจึงได้รับโองการจากท้าวสักกะเทวราชให้มาเป็นเจ้าแห่งโลกบาลทั้งสี่และถือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ในบาดาลพิภพด้วยท่านปกครองในทิศปัจฉิมหรือทิศตะวันตกในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาท่านวิรูปักโขนาคราชมีพระชายาชื่อพระนางนพเกศนาคินีมหาเทวีซึ่งเป็นคู่บุญของท่านมาทุกชาติท่านวิรูปักโขนาคราชทรงมีฤทธิ์และบุญญานุภาพมากบุตรที่เกิดจากท่านแต่ละองค์จะมีฤทธิ์มียศและอานุภาพมากโดยพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระองค์นั้นมีอยู่สิบเก้าพระองค์และเป็นจุติเทพทั้งหมดพระองค์ทรงปกครองเทพนครด้วยความเป็นธรรมยังความผาสุกแก่บรรดาเทพผู้เป็นบริวารตลอดมา นอกจากนี้พระองค์ท่านวิรูปักโขนาคราชยังดำรงตำแหน่งอธิบดีปกครองหมู่นาคด้วยซึ่งพญานาคนั้นมีฤทธิ์มากจะแปลงกายเป็นเทวดาเป็นมนุษย์หรือสิ่งอื่นๆก็ได้แต่หากมีการสมสู่กันระหว่างนาคกับนาคนอนหลับไร้สติและตายก็จะกลายร่างเป็นพญานาคดังเดิมท่านวิรูปักโขนาคราชนั้นจะมีสีทองทั้งองค์แต่ดวงตาของท่านจะมีสีขาวอมฟ้าคล้ายตาของมนุษย์อันที่จริงแล้วพญานาคมีความใกล้ชิดกับมนุษย์ในทางพระพุทธศาสนาอยู่ไม่น้อยดังเช่นในบทสวดมนต์ขันธปริตบทสวดเจ็ดตำนานซึ่งพระพุทธเจ้าได้ประทานให้สวดเนื่องจากมีพระภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัดตายในเมืองสาวัตถีพระพุทธเจ้าตรัสว่าบทสวดนี้คือการแผ่เมตตาไปยังพญานาคทั้งสี่ตระกูลไล่ตั้งแต่ตระกูลวิรูปักษ์ไปจนถึงตระกูลกันหาโคตมะจะช่วยป้องกันภัยจากการถูกสัตว์มีพิษทำร้ายได้จากรูปลักษณ์ที่ปรากฏจึงพอจะยืนยันได้ว่าองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจัดเป็นนาคในตระกูลวิรูปักษ์คือพญานาคตระกูลสีทองส่วนไอ้ปากดำสัมภเวสีไร้สารที่บอกว่าองค์ปู่เป็นของปลอมในแต่ละวันยังนอนอุ่นกินอิ่มอยู่ไหมครับ